สวัสดีครับ ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดอัมพวาอยู่บนเรือนะครับ ก็กำลังจะเดินทาง
วิดีโอไม่
ไหว้พระห้าวัดนะครับ
ได้ ไม่ได้ว่ะละอายใจ
ก็เป็นทริปแรกนะครับที่ที่ได้มาไหว้พระที่อัมพวา เดี๋ยวดูนะครับว่าห้าวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดที่อายุมากกว่า สองร้อย ปีทุกวัดเลยนะครับ
คืออายุพวกเรารวมกันก็พอๆกับ
แต่จริงๆแล้วอายุพวกเรารวมกันก็น่าจะเกิน อ่าเดี๋ยวดูสมาชิกนะครับ
ดูสมาธิสิคะมีเด็กแปดขวบ
พร้อมไหมครับคุณบี้
เฮ้ย
พร้อมค่ะ
อันนี้เอ่อจะเป็นตัวถ่วง
อะไรคะ
<laughs> สังเกตดูว่านั่งอยู่กลางลำเรือ
ระวังอย่ายื่นออกไปเดี๋ยวโทรศัพท์
อ่านี่นี่นี่
ไม่ใช่ว่าจะจมนะ
ป้าอูดนะครับป้าอูดของ เอ่อ
ของน้องหวาน
หลานน้ำหวานนะครับ แล้วก็สองสองคนข้างหน้าดูสองคนข้างหน้า
อายุราวต่างกัน
เป็นคนที่ต้องดูแลทั้งคู่แต่ว่า แต่ว่าเป็นคนที่ต้องดูแลทั้งคู่แต่นั่งอยู่ข้างหน้าเลย ก็คงจะไปก่อนนะไม่มีอะไร
ให้ดูแลตัวเอง
ให้ดูแลตัวเองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นภาพแบบ ตลาดยามเช้าอ่ะตลาดเช้า ก็จริงๆเนี่ยที่อัมพวาเป็นตลาด เย็นนะครับ แล้วก็ตลาดค่ำนะครับ ก็เช้าๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีคนเยอะแยะเท่าไหร่นะครับ ก็มีของขายเต็มไปหมดเลย ก็ เช้าๆมาคนก็จะแบบมาทานข้าวกันนะครับ อ่ะตอนนี้เรือก็กำลังจะบอกว่าออกไปที่ปากอ่าว
ปากอ่าวอะไรคะ ลองนั่นสิคนลอง ฉันใช้ต้นนี้ไปเลี้ยงมันตายละทำไมอ่ะ
ก็ดูธรรมชาติธรรมชาตินะครับ
มันชอบน้ำค่ะอุ้ยมนุษย์มันนา
เจอเจอ เจอ
เห็นป่ะ
เจอใคร
จะตกใจหมดเลย
ใครนะคะเมื่อกี้นี้
ฮะ
ใครคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ใคร
มนุษย์ดำน้ำค่ะ
นู่นน่ะนะ
อย่างนี้ก็ต้องผ่านที่พักเราอะสิ
ก็เดี๋ยวเราจะไปกันวัดแรกนะครับ
เออจะจะบอกความแปลกๆนะคะที่จะต้องหลบซ้ายหลบขวา
ก็นี่นี่ให้ดูให้ดูครับก่อน
ไม่หรอก
โอ้แม่น้ำกว้างใหญ่ นี่พลขับของเราครับ ก็เดี๋ยววัน แรกนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวถ่ายในวัดให้ดูแล้วกันนะครับ